บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ข้าพเจ้านายวิมลศักดิ์ กสินพิลา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti.
อัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนามะพลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมินเชยะเอวเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตหิตาภควโตปุริโตปตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถามอปสิมหาสมโยปนสมิงเทวกายาสมคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมายังทักขิตาเดวะอปริชิตาสังคันติอัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถามอปาติตถาภิกขโวสมทังสุจิตังอัตโนอุชุกมะขังสุสารทีวาเนตานิขะเหตวาอินทิยานิละคันติปันทิตาติ อัตโกปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีรังเจตวาปริขังอินทขีรังมุหจามะเจเตตรันติสุทวา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนัขติอัตโกปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตขมิสันติอภยภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริเปรสันติติอัตโกภควาภิกขุมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติทาหุนติตถาคตัง ทัศนยภิกขุสังคัญจะอิปเตภิกขเวอเหสุอสิตามัตนังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันภควันตานังอินตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยันทปีไมหังเอตนิหิอจิปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัตนังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังอิตปรมเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยทปีไมหังเอตนิหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิติ กิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสมิตีเอวังพันเตตุโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสูงภควะอิตถโวจา สิโลกามนุกัสสมิยถาภูมาตถสิตาเยสิตาคิริขพลังมหิตตาสมัยหิตาปุถุสิหาวสานินาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมสาสุทาวิปัสสนมนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวามเนกปรัตเวตตุอมติยิสทธาสวเกสสนิระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชญาถาภิกโวเตจะตปะมะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุโลหุยานังอมนุสานัสสนังอภเกสตมะถคุงสหัส สหัสังอสัสตลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานะมะถักสูงสัพเกนันตมะถักสูง ทิตาสุปา ทิตาสภาพุทธาอาหุงตจัสสะพังอภิญญายะวาวากิตวนะจกุมันตโตอมติยิสถะ อมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชญาถาภิกโวเยโวหังเกตยิสมิกิระหิอนุอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขากุมากปิรัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานาวะอภิกมงภิกุนังสมติงวนัง ชัสหัสสาวิ ชัสหัสสาเหมาวตายะขานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีราติสัสหัสสายะขา นัตตนานัตตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตเยสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิจิเตสุราสสหัสสายะขานานัตตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตเยสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเปสามินตาปัญจสัสสายะขานัตตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตเยสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมเพโรราชคหิโกวิปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปุริปัสสติกุมเพโรราชคหิโกสุปะคะสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตระโทปัสสสติคันทัปปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสหพระหาอูอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตเยสสิโน โมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิโรโหตปัสสสติกุมกันทานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตาสหพระหาอูอินทนามามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตเยสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาพิรุ วิรูปโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพระหาอุอินทนามมหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตเยสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสติยะคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพระหาอุอินทนามมหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตเยสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัน ปุริมะที่สังทัตตาละโททักขิเนนะวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังที่สังจัตตโลเตมหา มหาราชาสมันตาจโรทิสาทันทันรัปนาอัทักสูมวเนกับรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาคาอังกุมันจนิกาสนา มายากุเตนถูวิเตนถูวิภูจุโตสหะจันทโนกามเสโทจะ กินุมันทุนีมันทุจะปานาโทโอปมันโทจะเทวสุโตจะมาเตริจิตตเสโนจะคันทโพละโลราชาสันโนสโพ อาคูปัญจิสโขเจวะติมพิรุสีวจชาเอเตจันเยจะราชโนคันธปาสหราชิพิโมทานามะอภิกมุงภิกุนังเสมติงวนังอาถาคูนภาสานาคาเวสราสหสัจกากัมพาลสะตลาอาคูปยาสหายติพิยมุนาทัตตาลธาจะอาคูนาคายสสิโนเอรามันโนมหานาโคสุปะคะเสมติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิปาทิชาปกิวิตุทัจโกเวหายสาเตวันนามัชปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอภัยตถานาคาราชานวสีสุปนาโตเคมมะคสีพุทโธสนาหิวจหิอุปยันตานาคาสุปนาสารมคังสุพุทธังชิตาวรสหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจัปปหารโทนมุจิสหสตันจิปริปุตรังสัพเพเวโรจนามกาสนาหิตวะภลิงเสนังระหูพันธมุปากามุงสมยุทธานิปันตันเตภิกุนังเสมติงวนัง อาโปจะเทวาปริวิจเตโชวโยตถากมุงวรุณาวรุณาเทวาสุเมจยะสัสสะสหเมตากรณกายกาอาคูเทวายสัสสิโนทนายัง ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนะตะวาริโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกขุนังเสมิติงวนังเป็นตุจเทวาสหนิจะอสมาจัตุเวยมาจันทสุมณิสาเทวาจันทมคุปรคิตาสุยสุมณิสาเทวาสุยักมคุปรคิตานัคตนิปุรคิตวาอคุมนาวลหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนะตะวาริโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะ อภิกามุงวิกุนังเสมิติงวนังอาราคูสาภูเทวาชลมคีสีขาริวะอริจกาจโลชาจะอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุรยะลุจิราอคูอคูวัสวาเนสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนะตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกามุงวิกุนังเสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาขิทู ขิทาปทุสิกาอาคูคูมนุปทุสิกาหัตถคูหโยเทวาโยจิ โยจละ เยจะโลหิตวาสิโนปะราคามหาปะราคาอคูเทวายิสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะสวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกุนังสมิติงวานามสุกากโลมหาอนุนาอคูเวคานัสสะสหโอทาสะไคหาปโมคาอคูเทวาวิจักนาสัทธามตาหารักชามิสกาเจ จยสัสสิโนธนายังอาคาปชุญโยโยทิสัพพิวิสติทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะสวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกุนังสมิติงวานามเคมิยาดุสิตายามากทักกาจยสัจยสัสสิโน สัมพิตกาลามาเสธาโจตินามาจะอาสวานิมานะนติโนอาคูอัฏฐาคูปรินิมิตา ทัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมุงภิกุนังเสมิติงวานัง สัทเทเตเตวานิกายาสัพเพนะตวานิโนนามันวายเยนะอาคันจุงเยจินเยสทิสัสหะปวุตชาติมะขีรังโอคตินามานาสวังตะเขโมคตาลังนาคังจันทวเสตังสุภามาปรมโตใจภูตังอิทิมโตสหะสนงสันนังกุมโลติโสจะโสภคาเสมิติงวานังสหสพมโลกานังมหาพามาพิติตติอุปปโนชุติมัน อุปปโนชุติมันโตพิมากายโยยสสิโสทะเสสะอิสราอาคูปันเจกะวัสสวัติโนเตสัญจมัสโตอาคาหริตุปริโตเตจะสะ เตจะสะเพอภิกันเตสินเทเทวสภามะเกมรเสนาอภิกามิปัสสะกันหสามัตยมเอสาคันทัตตาพันทัตถาลาเคธาพันธมัสวสมันตาปริวา ปริวาเลถะมาโวปุญญถากุจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอภิสเยปณินาตระมหัจจสารังกัตตวานะเพระวังยะถาภวิสโกเมโคธนะยันโตชีวิจุโกตถาสุปัจจทาวติสังโฆตุอัสยังวเสตัจจสะพังอภิญญายะวาวะกิตมนะจกุมาตตุอมิตยิส อมันตยิสถาสาวเกสัสเนระเตมรเสนาอภิกันตาเตวิสิยาถาภิกว เตจะสัพพะมะคุลุงสุทวาพุทธศาสนังมิตาละเกหิปะกมุงเนสันลงดินชยงสัพเปวิสตสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมสันติสหภูเตหิสวกาเตเสเนสุตาเต บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตทัสสะรัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารยปริปรเมสุราอิสิทธิพามาจะอินทาจตุโลกาลาคัมภีรคกา สมุทาภูตุงคังคาจะ สภามะชัยยะปสิทธิภวตุเตชัยยะชัยยะเตระนิเตระนิอุทัชชิอุทัชชีนะทีนะทีชัยยะข้าคนละตนนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราช พลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสวมพีนะเขียนทนาคีปีศาจภูตากาเลชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะ สิงคีสุธาธานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาครับกุลคันทกชัยยะชัยยะคัจพลนสุลงสุกะละภูชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยันตาชิตะชิตะเสนาลีปูนะสุทธีพนารดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะจรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคลารัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะละกเสสุรภูชะเตชา ชัยยะชัยยะพาเมนทกนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปเทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอนันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหะโลฮาโลหาลินเทวาชัยยะชัยยะพามาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโกวิรุณหโกวิรุปโขเจนจิมาละเวสันอินโทจเวนะเตโยกุเวโลวรุณูปิจะอคิวะยา โยจะพุน จะปาชุนโหกุมโลทัตตระสโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตา ปัสสะอัทโยอิสิโนสาวกาสภาชัยยะราโมภวันตุเตทโยปิธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยยะสุนถี สุถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมรสสะปปิมโตปราชโยอุโกนสยัมพุติมันเทปโมทิตาชัยยตถาภามะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมรสสะปปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมรสสะปปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมรสสะปปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอายังอายังมรสสะปปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเทปโมทิตาชัยยตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธะ สิริมโตอายังมรสสะปปิมโตปราชโยอุโกสยัมพุติมันเทปโมทิตาชัยยตถาสภามคณามเหสิโนทยันโตโพธิยังมูเลสักยนังนันทิวัฒโนเอวังวังวิชโยโหหิชยสุสมังคะเลอปาทิตะปาลังเกสีเสปเทวีปุคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอคปโตปโมทติสุรคันตังสุมังคลังสุปะ พาตังสุโหติตังสุขโนสุมุนโหโตจะสุยิทังพามจริสุปะทักกินังกายากรรมังวาจากรรมังปะทักกินังปะทักกินังมโนกรรมังปณิทิเตปะทักกินังปะทักกินานิกตวานาลพันตเตปะทักกิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุธาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหนทะสหสัมเพหิยติพิสุนัน ตุโหนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาละคันตุสัพพะสัตตานังละคันตุสิยสาสนังยากจิปปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสันวัสสาวรหกาโลกาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจุจิตจิตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัพยังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนากัปปินทิกัสสะอะระเมตถโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติ พตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควาอิตถวจะอุปทาเวอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอุนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุท สัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัมเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสา ธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสิเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัมเพธรรมาอนัตติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตปฏิตังอนุ อภินันทุติ บทสวดพระเทกรัตคาถานาแปลอธิตานาวะ อติตังนาวะคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงได้ทัตติตาปหินตังอปาตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุ ปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธานมนุรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนขอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเจวะกิจมาตามปังโคจยามะลังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครรู้จักความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังฆารันเตนะมหาเสนามัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากจะไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารมาเตปิงอโหรันตมาตานิจังตังเวพระเทกระตุติสันโตอจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจกเวคณะแปลสัพเพสังขารานัตตาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นและแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอตุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยะ มยาอมริตัมพังอันของอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังมีอนิจจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่ควรที่จะสังเวชอายังกโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณูขันปราจากวิญญาณจุโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปฏิวิงสิ่งแผ่นดิน กลิงคลังเอวะปดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวาตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทาวะยะ อุปทาวะยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อม ดับไปเตสังบูปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ปรินสุจมนิสเดที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมริสมิกเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโยความสงสัยในความตายย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังมุญญานังอนุโมทันตุ สุนันตุปนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิกตาทิกายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุปาตาปิตาสุกิตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุสัพเพอยติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมนจันตุสัพเพปีสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปะมนจันตุสัพเพอัจฉริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมนจันตุสัพเพสัมมตินัมสมิชันตุว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควา บทสวดปฏิทานะคาถายาเทวตายาเทวตาสันติวิหารวิหารวสินีทุเปคะเลพุทธิ คะเลตหิงตหิงตาธรรมะทานินะปุบันตุภุชิตาโสทิงกเรนเทระมิหารมันเทเลเทระจมัจจานวกัจจภิกขวสาริมิกาทานวติอุปสกาคามาเตเทสานิคมาติอิสลาสมณพุทธาสุขิตาภวันตุเตชาลาพุชาเยปีจทังสัมภวาสังเสชะตาอาเทโวป อัตโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกขสากลตุสังขยามธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมตราจบุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัตยติหินตยจัสัมเหรคตุสัตตโมสัมเพปิธรรมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวเทเตปัสนาโหตุสัมเพปิปริโนหุทธศาสเนสัมมาทารังปเวจโตกาลาเทวปัสสตุวุธิภาวยสัตตนังนะสมิทังเนติเมทเนงมาตาปิตาจะละจังนิจังละคันติปิตกังเอวังเตเมนะราชโนปจังละคันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหตุสัมเพปิปริโนเหตาวาตาจะอามิสัมปทังมุญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพพติสยาทานังทันตุสัตยาสีลังรักตุสัพพทาปรณาพิรตาโหตุข้าจันตุเทวดาคตา บทสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสุติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเชนะระหังมัทิมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเชนะระหังมัทิมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเชนะระหังมัทิมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเชนะระหังมัทิมิสัพพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตอรหันตนันตเจเชนะระหังมัทิมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเชนะขังพริสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเชนะเตเชนะ ละขังพริมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเชนะละขังพริมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลัง อรหันตนันตเชนะละขังพริมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรหันตนันตเจเทนะลักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพราทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ